กราบเรียนท่านประธาน ค่ะบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะคะ การประชุม
ตามที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2556 แล้วก็ได้มีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวันร่วมในกระบวนการการเลือกตั้งนั้นนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้แก่ผู้นำชุมชนนะครับ กลุ่มองค์กรและเครือข่ายองค์กรชุมชนตั้งอย่างใสสะอาดนะครับ จึงได้มีการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญ การมีส่วนร่วม และการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 2 กุมภาพันธ์โยชน์นะครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ จึงได้จัดทำโครงการเส้นทางการเมืองใสสะอาด เพื่อเป็นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับ 1. เพื่อส่งเสริมให้ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กร
ทุกท่านครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่พวกเราได้ทราบกันดีว่า การปกครองตั้ง สำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นั้น สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ได้ว่า เป็นการเลือกตั้งที่ใสสะอาด นะครับ ทางการเมืองใสสะอาด เราจะช่วยกันยังไง สะอาด เอาแค่มีศีลห้าก่อนนะครับ ว่าจะทำยังไง ที่นะครับว่า อยากจะเห็น ชุมชนหมู่บ้านสามารถประกาศทำได้ไหม ในวัด ในโรงเรียนหรือในชุมชนเรา พวกเรามีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ปัญหายาเสพติดไม่มี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับผมไม่ว่าจะมีการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะมีการเมืองเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ถ้า ชุมชนเราเข้มแข็งแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่างานต่างๆ ได้มา คนในหมู่บ้านชุมชนเรานั้นได้เคารพในกติกาอยู่ในระเบียบวินัย สิ่งเหล่านี้ครับ ถ้าเรามีอยู่ในจิตใจแล้วเราก็คงจะไม่ต้องมาจิตบริสุทธิ์ต่อกันนะครับ มีความ ร่วมไม้ร่วมมือในการทำงาน ให้ แต่ผมอยากจะให้ประกาศไปถึงหมู่บ้านตำบลว่า เราไม่มีอุบัติเหตุอุบัติภัย เพราะในช่วงเทศกาลทั้งหลายเนี่ย พวกเรากินเหล้ากันครับ กินเหล้ากัน แล้ว
ราชการนะคะเดี๋ยวแนะนำ ผู้ที่เป็นตัวแทนของหน่วยงานทางท้อง นะคะเป็นนิติกรนะคะ มีอะไรที่จะให้ ช่วยเหลือนะคะยินดีเนาะเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ใกล้กับท่านนี่นะคะเรื่องอะไรคะกองทุนหมู่บ้าน
สวัสดีครับผมยรรยงคุณาคำนะครับ จ่าจังหวัดลพบุรีนะครับหลายท่านก็อาจจะเอ๊ะจ่าที่ตำแหน่งอะไรยังไงนะครับ คืออยู่สายปกครองนะครับที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับถ้าเรามองภาพอำเภอถ้าท่านมาจากอำเภอเนี่ยจ่าจังหวัดเนี่ยก็คือ